สวัสดีครับ วันนี้นะครับเนาะก็ เวลาเนาะประมาณ สิบสามแล้วก็สิบสามนาทีนะครับเนาะ ก็ ช่วงบ่ายๆนะครับก็มีฝนนะครับเนาะตลิ่งชันนะครับ ฝนก็ได้เทลงมานะครับเนาะก็ ตกแรงนะครับเนาะวันนี้ ก็มีลมด้วยเนาะเนี่ยเห็นไหมพี่น้อง เนาะ ลมก็แรงนะครับ ฝนก็ แรงนะครับเนาะวันนี้ ก็ถือว่าชุ่มฉ่ำเลยนะครับเนาะสำหรับ ฝนวันนี้นะครับเนาะ ถ่ายทำให้ทุกท่านดูนะครับเนาะวันนี้เนาะมีโอกาสเนาะเห็น ฝนตกมันก็เย็นดีนะครับเนาะ ก็ชมบรรยากาศไปนะครับเนาะ เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับ มาดูท้องฟ้าด้วยนะครับเนาะดูเนาะ ก็คงจะ เย็นสบายดีนะครับเนาะสำหรับ หลังฝนตกนะครับ ที่อื่นไม่รู้ว่าตกเหมือน แถวนี้หรือเปล่านะครับเนาะตรงนี้ก็เป็น ถนนสวนผักนะครับ ตลิ่งชันนะครับเนาะ ฝนก็ได้ตกลงมานะครับ เนาะ มาดูบรรยากาศนะครับเนาะ บนนะครับเนาะดูท้องฟ้านะครับก็มืดครึ้มเลยนะครับเนาะทุกท่านเนาะ ก็ผ่านมา ประมาณสิบนาทีแล้วนะครับเนาะก็ยังไม่หยุดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ฝนก็เริ่ม อ่อนแรงลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับเนาะ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเนาะทุกท่านเนาะวันนี้ก็ได้มีโอกาสเนาะ ทำคลิปนะครับ ฝนตกนะครับเนาะวันนี้ก็ ดูกันไป เรื่อยๆก่อนนะครับเนาะทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็คงจะ เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะทุกๆท่านเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเนาะโอกาสหน้านะครับเนาะเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ